สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมวันนี้ทำคลิปเยอะหน่อยเพราะรู้สึกว่าตัวเองว่างยังไงก็ไม่รู้ วันนี้จะพามาดูครับว่าฤดูร้อนเนี่ยทำไมเพื่อนๆหลายๆคนปลูกผักรากไม่สวยบ้างรากเน่าบ้างรากมันเหลืองบ้างต้นไม่โตบ้าง มันเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่เราก็ทำอยู่แล้วทำปกติอยู่แล้วแล้วฤดูร้อนปีนี้ก็ไม่ได้ร้อนเลยนะครับไม่ได้ร้อนมากเหมือนปีก่อนๆและที่สำคัญครับ หนาวนานด้วยแล้วหน้าหนาวปีนี้ มันก็ไม่ค่อยมีหนอนนะเพื่อนๆคนใดเจอหนอนเยอะก็ลองคอมเมนต์มาดูนะสำหรับผมเนี่ยคือแทบไม่มีหนอนเลยสำหรับปีนี้นะเนี่ยที่ผมทำคลิปนี่คือปีหกแปดเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีหนอนเท่าไหร่วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่าทำไมผักไม่สวยรากไม่สวยต้นไม่โตมันมีอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องมาดูครับใช้น้ำปุ๋ยเก่า แล้วก็ ไม่ได้เช็คดูว่า ถุงดำมันรั่วหรือเปล่าก็ต้องมาเดินเติมแบบนี้นะครับได้ความขยันคูณสอง <laughs> เพราะตอนนั้นปั๊มมันเสียก็เข้าใจตัวเองอยู่ก็เลยต้องมาเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย วันนี้จะพามาดูครับว่าสาเหตุที่ทำให้รากผักสลัดมันไม่สวยอ่ะอย่างแรกเลยรากเน่า รากเน่าเนี่ยที่เจอในฤดูร้อนเนี่ย ผมต้องบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกแนวทางผมนะไม่วัดค่าน้ำ เติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขายลูกสวนผมก็คือคนที่ทำผักให้ผมไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนพี่น้อง ก็มีน้ำประปาน้ำบาดาลน้ำธรรมชาติก็เอาน้ำพวกนั้นนะครับปลูกมีน้ำอะไรก็เอาน้ำนั้นนะครับปลูกวิธีการปลูกก็เหมือนกัน เราเน้นผักสวย ทีนี้ เหตุผลที่รากมันเน่า อย่างแรกเลย มันชอบรากรากร้อน เพราะว่าอากาศมันร้อนน้ำในรังมันร้อนมันก็เลยทำให้รากเน่าแค่นั้นครับ อ้าวแล้วจะแก้ไงทำไมพี่พูดง่ายจัง ผมจึงเน้นไงครับว่าเวลาปลูกผักถ้าจะซื้อกล่องปลูกไงขอเป็นกล่องปลาแซลมอน มันจะคงอุณหภูมิในกล่องได้ดีมากกว่า กล่องกุ้งเลยนะครับตรงนี้พื้นที่แต่ละคนต่างกันครับบางทีผมพูดไปพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่ผมไม่เห็นเป็นไรเลยพี่แต่บ้านผมมันร้อนผมก็เลยพูดในสโคปในรูปแบบของที่ผมเจอเมื่อก่อนผมก็ลงลังกุ้งนะครับหลักร้อยลังเหมือนกันที่เป็นลังกุ้งก็ให้คนอื่นไปฟรีหมดครับ ก็เอาไว้แล้วมันไม่มีผักให้เราขายจะเก็บไว้ทำอะไรก็เลยให้เขาไปเลยครับอ่ะอย่างแรกคือกล่องเนาะอย่างที่สอง ที่รากเน่าก็คือปุ๋ยปุ๋ยที่เราใช้ปุ๋ยแต่ละเจ้าแตกต่างกันนะครับผมก็ไม่ได้โจมตีใครไม่บอกว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดี แต่อย่างของผมนะ ปุ๋ยจะขยับสูตรทุกๆทุกๆฤดูครับเอาจริงก็ทุกๆเดือนนั่นแหละ แต่ละเดือนเนี่ยสภาพแวดล้อมมันต่างกันก็ต้องขยับไปตามนั้นครับ แล้วทีนี้อย่างหน้าร้อนอัตราการใช้ก็ต้องลดปริมาณการใช้ปุ๋ยหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนถ้าปุ๋ยมันยังเข้มอยู่ มันก็มีโอกาสทำให้ขอบใบไหม้ต้นรากเน่าได้เหมือนกันตรงนี้แค่นั้นครับ ต่อไปต้นไม่ค่อยโต ต้นไม่ค่อยโตในอย่างแรกก็คือปุ๋ยอย่างที่บอกกันแหละ อย่างที่สองก็คือ อากาศร้อนอบอ้าวในโรงเรือนตรงนี้แต่ละคนแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเป็นโรงเรือนสำเร็จรูปอ่ะหลายคนเป็นโรงเรือนที่โอเคเลยผ่านค่ะของหนูผ่าน อยู่ข้างในตอนเที่ยงเนี่ยเหมือนตอนผมทำคลิปในเกือบเที่ยงเนี่ยไม่เป็นไรเลยอยู่ได้สบายกว่าด้านนอกด้วยซ้ำ เย็นเลยทีเดียวเออเนี่ยโรงเรือนแบบเนี้ยผ่านแต่ถ้าบางคนไม่อยากเข้าไปเลยค่ะตอนร้อนร้อน ชิบหายไววอดเลย <laughs> อันนั้นก็คือไม่ผ่านครับ เพราะว่าขนาดเราเป็นคนเนี่ยเรา ยังรับไม่ไหวกับสภาพแวดล้อมแบบนั้น และผักสลัดมันก็ไม่ใช่พืชท้องถิ่นบ้านเราเนาะ เขาไม่ไหวแน่นอนครับ ก็ปรับสภาพโรงเรือนเอา พลาสติกคลุมโรงเรือนมีผลไหมมีครับ ถ้าบางที่ใส่พลาสติกไปแล้วมันเย็นใส่ไปเลยครับ แต่บางที่เอาพลาสติกไว้โอ้มันยิ่งจะเพิ่มความร้อนสะสม ก็เอาออกครับ แต่ผมว่าบางทีเราไม่เอาต้องเอาออกก็ได้นะครับ ถ้าเป็นโรงเรือนที่สำเร็จรูปมันอาจจะเป็นโค้งเป็นเหลี่ยมก็ช่าง ในส่วนที่มันเป็นจั่วสามเหลี่ยมตรงนั้นนะฮะ ถ้าเกิดมันมีพลาสติกอยู่ผมว่าถ้าเอาตรงนั้นออกได้ลมมันจะโกรกกว่าเดิมเยอะ มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถ้า เพื่อนๆใช้โรงเรือนแบบที่สำเร็จรูปที่มันซื้อมาแพงเนาะ เอาออกเอาใส่มันก็ยากอยู่แล้วก็ ต้องคาไว้ตลอด ก็ดูตรงนี้ฮะ เอาส่วนที่มันเป็นจั่วตรงนั้นนะออกออกไป ที่เป็นพลาสติก ผมว่าอากาศมันจะโฟลว์ขึ้น ถ้าเอาออกได้เป็นผมผมเอาออกครับ เพราะว่าการมีพลาสติกกับการเอาออกสำหรับที่บ้านผมนะ อากาศคนละเรื่องเลยครับ เอาออกนี่โอ้โหสบายครับ แต่ถ้ามีพลาสติกอยู่โอ้อึดอัดร้อน ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยใช้พลาสติกนะครับ ผมปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ผมใช้ทุกปียกเว้น สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ใช้ เพราะว่าผมขี้เกียจจ่ายครับ เพราะว่าลมมันแรง ถ้าซื้ออันหนาก็แพง ถ้าพลาสติกไม่ขาด โรงผมก็ไป เพราะโรงผมดูครับเป็นไม้ไผ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย หักแล้วด้วยนี่ตรงนี้ ก็ผักก็ปลูกไปทั้งอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนฤดูฝนก็ทำหลังคาใหม่ ทำเสาใหม่แค่นั้นครับ มีผู้ช่วยมาทำลายด้วยครับเนี่ย ปลวก ธรรมชาติมากครับของผม อืม วันนี้ก็มาแก้งานครับเนี่ย ที่ใช้ถุงดำเก่า แล้วไม่ได้เช็คดูว่าอันไหนรั่วไม่รั่ว ก็เลยต้องมาเดินดูน้ำแล้วก็เติมน้ำแบบนี้ฮะ ไม่เป็นไรครับ คนขยันอยู่ไหนก็ลำบาก ผมเห็นใน Facebook เขาเขียนกันอย่างนั้น <laughs> อ่ะ คลิปนี้ไม่แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็คือพามาดูปัญหา อ่า รากเน่า ก็คือน้ำในกล่องมันร้อน แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้ ต้นไม่โตก็ปุ๋ยที่ใช้มันอาจจะกลับฤดูนั้น แล้วก็ชนิดของเมล็ดพันธุ์ก็มีส่วนนะครับ ว่าพันธุ์นู้นพันธุ์นี้เหมาะกับฤดูนั้นฤดูนี้ เราต้องดูด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย คนที่ขายพันธุ์ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะ ผมหมายถึงแบบที่เราไปเจอคนไม่ดีมาเนาะ เออ เขาก็อยากจะขายเนี่ย คือเราซื้อเขาก็ขาย <laughs> แต่เขาไม่ได้บอกเราหรอกนะครับว่า พันธุ์เนี้ยมันเหมาะกับฤดูไหน และสภาพแวดล้อมบ้านเราบ้านคุณบ้านเธอเป็นยังไง อะไรอย่างนั้นครับ เอามาปลูกมันก็ไม่ได้ตรงปก อย่างเอาแค่กรีนโอ๊กเนี่ยฮะ มีตั้งหลายพันธุ์นะครับ นั่นนู่นนี่เอ่ยที่เราเห็น แต่เรารู้ไหมครับว่า ในฤดูนี้เอาตัวไหนเหมาะสม ทำไมกรีนโอ๊กนี่ยืดจัง ทำไมอันนั้นใบใหญ่ ทำไมอันนี้ใบแหลม นั่นแหละครับ แต่ละฤดูมันก็จะส่งผลต่างกันออกมา ต้นโตไม่โตก็อยู่ที่ปุ๋ย แล้วก็สภาพแวดล้อมโรงเรือนของเรานั่นเอง แค่นั้นนะครับ ก็ปรับใช้เอา ส่วนใหญ่หลักๆก็สองอย่างเนี่ยที่ผมพูด พันธุ์ ปุ๋ย สภาพแวดล้อม แค่นี้ฮะ ก็ปรับใช้เอา มันไม่ได้มีอะไรเกินนี้หรอกครับ ทำผักสลัดยิ่งหน้าร้อนเนี่ยขายยากด้วย เอ้ยไม่ใช่ขายยาก ขายง่ายด้วย ผักก็เริ่มหากันยากแล้ว รับสายโทรศัพท์แต่ละวันก็วุ่นเลย ผมก็ได้แต่เค้นในลูกสวนผมในกลุ่มว่า อย่าเพิ่งให้ผักใครไปนะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่มีนะผมไปบีบคอลูกสวนผมเลย <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเลยมากครับพาเพื่อนมาดูปัญหาหลักๆที่เราเจอหน้าร้อนสำหรับผักสลัดก็เกี่ยวกับพวกเรื่องรากเรื่องผักไม่โตพวกเนี้ยก็มีแค่นี้ฮะดูสภาพโรงเรือนผมครับขี้เหร่จะได้ ทำไมผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรมห้าดาวได้ผมบอกเลยนะโรงแรมห้าดาวเนี่ยเขามาตรวจบ่อยนะครับ เขาตรวจเขาดูคุณภาพผักเขาเช็คเขาละเอียดมากเรื่องความสะอาดเรื่องขนาดเรื่องรสชาติ เคี่ยวกว่าคุณครูที่เป็นฝ่ายปกครองตอนสมัยเราเรียนอีกนะครับจะบอก โฮสอ่ะคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แค่นั้นนะครับไปปรับใช้เอาเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่สวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้และอย่าบอกว่าแน่สุดท้ายพี่ก็ขายของไม่ต้องซื้อของผมก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าจะปรึกษาก็ปรึกษาได้ผมไม่ได้คิดตังค์หรอกครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆต้องซื้อของผมถึงจะมาปรึกษาผมได้เพื่อนไม่ได้ซื้อของผมมาถามผมทำไมผมไม่ใช่คนแบบนั้นโทรมาถามได้ครับในส่วนตรงนี้อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ